ณ ฝายน้ำล้นแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ถามชาวบ้านแถวนี้เขาบอกลำเซ ลำเซบก ไม่รู้มันหมุนเวียนไปยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือจะไหลลงไปรวมกับแม่น้ำมูลนั่นแหละ ก็เจอชาวบ้านหาปลานะครับ คลิปนี้ก็เป็นธรรมชาติบำบัดแล้วกัน ครับ วันนี้เป็นวันฝนไม่ตกนะครับ พาทุกท่านมาดูการหาปลาแล้วกัน ตรงนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยสอบถามดูนะครับ อันนี้เรียกว่าลำเซนะครับ ไม่ใช่ลำชี และก็ไม่ใช่แม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้เขาจะไหลลงไปรวมกับแม่น้ำมูลด้านล่างนะครับ ไม่ไปแบบไหนก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่แม่น้ำมูล เป็นลำเซนะครับ เอาครับ มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหมนะครับ โอ้ ได้ครับ ติดมาแล้วนี่ ปลาได้มาแล้ว แล้วมาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งครับ โอ้ย ได้แล้วครับนี่ ได้เลย นี่ครับ ปลาได้แล้ว ได้แล้ว นี่เลย นี่ จดจดจ้องจ้องนะครับ หาปลา อ้าว มาดู จะได้ไหมรอบนี้นะครับ น้ำไหลแรงนะครับ น้ำไหลแรง เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ปลาไหม โอ้ย ไม่ได้สักตัว